โอ้ hello สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเบคอนนั่นเองนะคงไม่ต้องพูดนะว่าใส่รองเท้ากับใส่เสื้อฮูดอ่ะก็เอามาฟรี <laughs> โอเคมาเพื่อนๆก็คือว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ฟาร์มอยู่ที่เวลห้าร้อยยี่สิบแปดแล้วนั่นเอง เป็นไง skill ก็ปลดล็อกอันนี้เป็น stat ของผมนะผมก็อัพทางด้านของดาบเนี่ยเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบสองทางด้านของพลังผลไม้ปีศาจอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็พลังป้องกันหนึ่งร้อยพลังต่อสู้นี้ก็ไม่ได้อัพเลยนั่นเองมาทุกคนเราจะมาดูกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำ
Okay.
quest ให้ดูนะแต่ผมขออนุญาตรับ quest โชว์เอ่อก่อนเนี่ยทุกคนเอ้ยไม่ใช่ quest นี้สิ ปึ๊บมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับ quest โชว์ก่อนนะก็คือว่าผมจะบอกว่าผมเนี่ยทำการฟาร์มมาไม่ได้นานมากจนเกินไปนะแต่ก็ ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่แล้วเอ้ยอันนี้มันคืออะไรช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยอ่านี่อันนี้จะเป็นบอสที่ผมต้องสู้นะในช่วงนี้ทุกคนอ่าดู อ่ะ ก็ตามนั้นแหละครับผมคือผมเนี่ยเลือดค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคนก็คือว่าโดนทีเดียวเนี่ยก็คือตายเลยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ผลสไปโนซอรัสนั่นเองนะในการสู้นี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพลังความสามารถผมก็ตึงมากทุกคนคำราม แล้วก็คำรามอีกเป็นไงเพื่อนๆแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าผมเนี่ยโหดขนาดไหนนะณตอนนี้นะก็ก็ไม่โหดหรอกซึ่งตอนนี้เงินผมมีอยู่ที่ประมาณแปดแสนกว่าเราสามารถที่จะสุ่มผลได้ประมาณสามผลเลยด้วยกันนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราว่าจะไปสุ่มผลกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตตีบอสอีกสักหนึ่งตัวก่อนละกันแล้วผมก็ปลดล็อกท่าใหม่ของสไปโนซอรัสด้วยก็คือท่ากรงเล็บข่วนนั่นเองอ่ะมาดูกัน
Okay.
นี่นี่
Wow.
ก็จะเป็นท่าเหมือนกับว่ามีกรงเล็บไปข่วนนั่นเองนะก็ถือว่าถ้ากรงเล็บข่วนนี่ก็ถือว่าสุดตึงนะเพื่อนๆนี่เนี่ยนี่ไง ก็มีทำ damage ทั้งหมดสองฮิตนะเพื่อนๆนี้ เออทุกคนถ้าเกิดว่าเสียงผมเนี่ยมันแปลกๆนะไม่ต้องสงสัยนะคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่สบายนะเสียงอาจจะ แปลกๆหน่อยนะแต่ก็ถ้าเกิดคนไหน ไม่โอเคไงก็ต้องขออภัยด้วยนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน intro กันนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยและอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเองป่ะเราจะไปสุ่มผลปีศาจอะไรเพื่อเราจะได้เปลี่ยนผลไงเพื่อน ป่ะ
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ดเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate สิบนะได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะโคตรแจ๋วโคตรดีมาเลย มาทุกคนโอเคตอนนี้ได้เข้ามาในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเกาะแรกแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆขออนุญาตไปเกาะแรกแป๊บหนึ่งโอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมได้มาถึงเกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยว่าจะไปสุ่มผลปีศาจแต่ก่อนอื่นขอดูแป๊บหนึ่งนะมีคนไทยเลยโอ้ คนไทยเต็มเซิร์ฟเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โอ้โอ้
ว้าว
โอ้คุยกันเต็มเลยคือเขาไม่ได้ไปเรียนหรือเปล่าหรือยังไงฟรุตพีชเอ่อคนที่ขอผลผม ผมบอกก่อนเอ่อ I'm new <laughs> เขาเขาขอผลผมนะแต่ผมบอกว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ เออ <laughs> เออแล้วเขาก็บอกพีซแต่ผมแต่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 แบบผมก็เป็นผู้เล่นใหม่นะเพื่อนๆผมก็ไม่รู้จะหาผลปีศาจให้เขายังไงเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวนี่ ไว้ได้ผลระดับ uncommon นะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าผลที่เราได้เป็นผลอะไรนะทุกคนสปินมีเขามันเออนี่นี่อ่ะให้ นี่ ให้ให้ ปึ๊บ อ่ะไป กินไหมกินไหม อ๋อต้องการมากกว่านี้อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาไป กินเลย มอพีท ผมต่อก่อน no have more นะทุกคนไม่มีมากกว่านี้แล้วหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมแบบอ่อนมากนะ โอเค เออ เอาจริงทำไมเขาไม่กินไปเลยทุกคนถ้าเป็นผมผมกินไปแล้วนะเพราะว่าเรา มีผลวิสาก็อาจจะมี skill ช่วยในการฟาร์มเล็กน้อยนะเพื่อนๆเรามาดูผลสีเขียวที่เราได้กันดีกว่าโอ้โห drop ทิ้งดีกว่า โอเคเพื่อนก็สรุปแล้วก็คือผมเนี่ยไม่ได้ผลปีศาจที่มันดีๆเลยนั่นเองก็ยังเป็นก็คงต้องใช้ผลสไปโน ต่อไปนั่นเองนะเพื่อนๆเออ นะคือตอนนี้ผมอยากจะได้ผลอื่นมาใช้บ้างนะเดี๋ยวแป๊บหนึงนะต้องมี mastery ผมอยู่ที่ สองพัน เลยนะเพื่อนๆผมถึงจะปลดล็อกท่าสุดท้ายโอ้ แย่เลย แย่เฉียวโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการกลับไปยันเกาะของผมต่อก่อนนะเพื่อนๆโอ้ ก็ในเซิร์ฟนี้เหมือนจะมีคนไทยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนคนไทยจะไม่คุยเลย ก็คือแบบตอนนี้แชทเงียบมากอ่ะตอนนี้ผมมาอยู่เกาะเกาะทะเลทรายนะก็คือผมเพิ่งมาถึงได้ ได้สักพักหนึ่งก็คือหลังจากที่ฟาร์มเสร็จผมก็มาถึงได้สักพักหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะมีบอสอยู่ อ่ามีบอสอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะเกาะก่อนนี้มันจะมีจุดลับอยู่ไงใช่ไหมใช่ไหมหรือว่าโดนออกไปแล้ว มันจะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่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 จำได้มันจะมีจุดลับอยู่ อันนี้จะเป็น ที่ทำอะไรวะ ไวท์แมนอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันไว้ทำอะไรนะเพื่อนๆแต่ผมรู้แค่ว่ามันเป็นที่ลับนั่นเองนะเออแต่ก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ผมลืมนะถ้าเกิดคนไหนรู้เนี่ยฝากให้คอมเมนต์มาด้วยนะเพื่อนๆอ่า โอเคเรามาฟาร์มมันต่อดีกว่าคือตอนนี้เนี่ยแบบ อ่อนมากอ่อนจัดเลย <laughs> โอเคนี่ คำราม คำรามแล้วคำรามต่อคำรามอีกรอบแล้วก็กรงเล็บควรชึบชึบ เป็นไงเป็นไงก็คือแบบว่าผลไดโนเสาร์นี่ก็คือตึงนั้นเพื่อนผมเนี่ยใช้ฟาร์มได้ยาวๆเลยนั่นเองนะก็แบบ ยังที่จะใช้ฟาร์มได้ต่อเรื่อยๆนะ เอออันนี้เป็นเกาะอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูแป๊บนึงนะเพื่อนลอยฟ้าไหมสกายเปียไหมไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้ว่าใช่สกายเปียหรือเปล่าน่าจะเป็นสกายเปียแหละมั้ง มั้งนะมั้งนะ ซาร่าสตัดเราเราอัพเป็นทางด้านของ Devil Fruit ดีกว่าอ่ะอัพ Devil Fruit ไป เอ้ยมีนี่เขายังขอผลปีศาจกันอยู่เลยนะเพื่อนๆผมนี่ก็แบบ ตอนแรกผมเนี่ยว่าจะขอนะแต่กลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องเป็นคนให้แทนแล้วเราก็ไม่มีอะไรดีเลยเออนะเพื่อนโอ้ดาบก็ยังเป็นดาบแบบเอ้ย โอ้เมื่อกี้ผมซื้ออะไรไป ผมซื้อเรือราคาหนึ่งร้อยเหรอ ทำไมมันเขียนว่าราคาหนึ่งร้อยอ่ะเรือลงราคาหนึ่งพัน เรือใบใหญ่ราคาหนึ่งร้อยเรือพายก็ราคาหนึ่งร้อย เออแต่ผมเงินหายไปเยอะมากเลยนะแต่ผมขออนุญาตลองปรับเป็นภาษาอังกฤษดูก่อนภาษาอังกฤษอ่ะโอเค แล้วเราลองมาดูซิโอ้หนึ่งร้อยเค แต่มันเขียนหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆโอ้โหทางทีมงานของทางด้านของ เอ่อ King Legacy เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้เนี่ยฝากไปแก้ด้วยนะตรงนี้มันเป็นหนึ่งร้อยอ่ะตอนแรกก็คิดว่าราคามันหนึ่งร้อยที่ไหนได้ราคามันแบบ สุดแพงแล้วเพื่อนโอเคเราจะไปล่องเรือเนี่ยเนี่ย ไปล่องเรือเนี่ย แหม เดี๋ยวผมว่าจะลองไปตรงทางหน้าของเกาะฝั่งนี้ดูนะเพื่อนๆคือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่เรายังไม่รู้อะไรมากนะก็ ก็ไม่ใหม่แล้วนะเวลห้าร้อยก็น่าจะไม่ใหม่แล้วเราเป็นผู้เล่นที่เล่นมาในระดับเริ่มต้นดีกว่าเออ มาไปตรงนี้ เอาจริงนะสำหรับกากไปเทพในคลิปนี้นี่แลดูจะไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยนะเดินเล่นอย่างเดียวแทบไม่ได้ฟาร์มเลย <laughs> โอเคเรามาดูโอ้โห fruit please fruit please ดูทรงนี้น่าจะแบบ fruit please เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ด้วยผมพิมพ์ด้วยเราจะได้แบบว่ามีคนช่วยกันพิมพ์เยอะๆนะทุกคน fruit please เนี่ยเอ้ยผมพิมพ์ผิดนะ เอ้ยผมพิมพ์ผิดแล้วเพื่อนๆ <laughs> เอ้ยพิมพ์ผิดละเนี่ย fruit please เนี่ย เนี่ย <laughs> ไม่มีใครตอบโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะอันนี้แลดูเอ้ย อะไรอ่ะเออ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  เอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ อุ้ย เขาเก่งไหมอ่ะ เอ้ยเอ้า กระโดดอยู่กระโดดขึ้นไหมอ่ะ กระโดดขึ้นไหมล่ะเราอ่ะ เดี๋ยวกระโดดให้ดู <laughs> กระโดดได้ทีเดียวกันเอ้ยเอ้ยอ๋ออ๋อ โดน โดนทีเดียวตายเลย ก็จะเป็นผลบิ๊กมัมนะโดนผลบิ๊กมัมฆ่าตาย อืมไม่พูดเยอะเอ้ยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราลองมาตีบอสตัวนี้กันดูดีกว่า ผมรับ quest ไม่ได้นะ แต่เราจะลอง fight let's fight ดู คือเห็นว่ามันน่าจะเป็นบอสที่โหดมาก มาคำราม อุ้ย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 โอ้ มันคือบอสคอโคได มาดิ มาดิ เจอเหลี่ยม เจอ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะใช้เหลี่ยมฆ่ามันได้ แต่โดนมันเหลี่ยมกลับนะ มันตีเข้ามาข้างนอกได้ โอเค เอาใหม่ let's go มาดิ มาดิ โอ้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 ตัวอ้วนไป โอ้โอ้ตัวอ้วน เอาใหม่ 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 เออผมปาท่าน้ำเข้าไปก่อน let's go คำราม เอ้ยเหมือนจะไม่โดนนะเพื่อนๆอ่ะเอามาเอาใหม่ท่านี้ เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วมาดิ มาซีมาซีแล้วก็ยืนห่างๆนะเพื่อนแค่โอ้ยโอ้เจ็บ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  คำรามเรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับ ก็แบบยืนแบบตีจากข้างนอกอ่ะ ก็ easy อยู่นะ โอเคแล้วทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ กากไปเทพที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เดินเล่นอย่างเดียว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคนไหนชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับผมด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละ บาย